สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ 77UPLive นะคุณผู้ชม เข้ามานะครับพิมพ์ user เสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นนะครับจะเป็นทางเข้าเล่นนะครับคุณผู้ชมพวก Sexy Baccarat กับ SA Gaming อยู่ด้านนอกนะครับ วันนี้เราจะไปในโหมดของคาสิโนนะครับ ข้างในนี้มีหลายค่ายมากมายให้เลือกเล่นนะคุณผู้ชม ส่วนวันนี้นะครับผมจะมาเลือกเป็นค่ายนี้นะครับ เป็นรูปโล่นี้เนาะ กดปุ่มทางขวานะครับ เพื่อที่จะเพิ่มเครดิตนะ โอเค เอาไปสัก 2,000 แล้วกันคุณผู้ชม add ครับผม จากนั้นกด Pay Now เลยนะครับ สักครู่หนึ่งคุณผู้ชม ในนี้นะครับ มีเกมหลายค่ายมากมายนะคุณผู้ชมลองเลือกได้จากแท็บด้านบนนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเลือกเป็นของ PG Soft นะครับคุณผู้ชม เอาเป็นเกมอะไรดี ในนี้ก็มีอีกเยอะเลยนะครับ เอาเป็น Mr. Halloween ไหมคุณผู้ชม เป็น Mr. Halloween แล้วกันนะครับ มาเริ่มกันนะผม รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมกดเริ่มเลยนะครับ มาลุยกันนะผม ทุนเตรียมที่ 2,000 นะครับ รายจ่ายดูได้จากตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาเป็น feature นะคุณผู้ชมลงมา scatter 3 ตัวนะครับ ในโบนัสเกมจะเป็น Y สุ่มมาแล้วก็กระโดดเปลี่ยนฝั่งไปมานะครับ เกมนี้ 30 รายจ่ายด้วยกันเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เรา bet สัก 60 ละกัน กำลังดีนะครับคุณผู้ชม bet 60 ทุน 2,000 เนี่ย มาหมุนเองครับผม ไม่ได้กดเทอร์โบ ไม่ได้กด auto นะครับ กดเองครับผมไปเรื่อยๆคุณผู้ชม ไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบ scatter มาไหม อุ้ยมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วนะครับ ปั่นไป 2-3 ตาเองนะครับ เข้าโบนัสเกมแล้วนะครับ ไวมากเลยเนาะ ของ PG นี่เข้าไวมากครับผม มาลุยกันนะผม วายมาตัวหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้รายจ่ายเลย ขอวายสัก 4-5 ตัวเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ ฮัลโหล ฮาโลวีน มาอีก 2 ตัวนะครับ รายจ่ายยังไม่ออกนะครับคุณผู้ชม ได้แล้วนะครับ 52 นะ โอ้ย ขอโดดดีๆหน่อย โอเค เฮ้ย เปิดนี้คุณผู้ชม แมงมุม 5 ใบนะครับ โอ้โห 960 คุณผู้ชม มาเรื่อยๆเลยนะเพื่อน ขอวายมาเพิ่มหน่อย อ้าว แมงมุมอีกแล้วคุณผู้ชม แมงมุม 5 ใบอีกแล้วนะครับ โอเค 476 น้อยกว่าเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้มีรูปมือด้วยเนาะ โอเค อีก 2 สปิน โอ้โห มือ 5 ใบคุณผู้ชม แน่นๆทั้งนั้นเลยนะครับ 820 เนาะ ผ่านไปนะครับ หมุนสุดท้ายแล้ว ยังได้อยู่นะ แต่ไม่เต็มช่องนะครับ รอบนี้ รอบสุดท้ายไม่เต็มช่องนะคุณผู้ชม 400 จบไวมากครับผม มาไวจริงๆนะคุณผู้ชม หมุนไปไม่กี่ตาเองเนาะ จบมาที่ 2,710 บาทนะครับ กดรับรางวัลไปแล้วรอรวมยอดนะคุณผู้ชม โอเค ทุนมา 2,000 นะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 4,500 ด้วยกันเนาะคุณผู้ชม ไวจริงๆนะครับ เกมนี้ ก็เอาไว้เท่านี้ละกันคุณผู้ชม คราวหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำเกมอะไรก็ฝากกดติดตามไปด้วยละกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ